สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในมุมมองการเทรดน้ำมันนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ห้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เรามา recap แผนเมื่อวานกันก่อนเนาะที่เราที่ไม้บอกว่าถ้าเราจะเล่นตรงนี้นะครับ ระยะเล่น ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด pip นะครับ จะเห็นว่าราคาที่ action ไปนะครับ แล้วปัจจุบันราคาก็ปรับตัวนะครับ มาถึง demand zone กรอบที่ สอง ของเราแล้วนะครับ มาดูกันก่อนว่าแผนเมื่อวานเนี่ยได้ action ไปกี่ pip เนาะนะครับ จากที่ให้เข้า เจ็ดสิบเก้าจุดสองเจ็ด นะครับ โอ้ไปไส้ไปใจเลยนะครับ ราคาปรับตัวมา หนึ่งจุดศูนย์หก pip นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงต่อเนาะนะเพราะฉะนั้นแผนนี้เราจะ ที พี ไป หนึ่ง แผนนะครับ ส่วนวันนี้เราจะเทรดอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แผนเมื่อวาน take action ไปแล้ว วันนี้เราลบแผนเก่าออกก่อนนะครับ มาแผนวันนี้ของเรานะครับ เดี๋ยวมาขอดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเค ราคากำลังปรับตัวเข้ามาหาจุดที่เราจะรอเล่นนะครับ กรอบที่เราจะรอ buy นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดสองห้า นะครับ ตรงนี้ระยะเล่น หนึ่ง pip นะ ถ้าจะรอเล่นเนาะนะครับ วันนี้มีแผนเดียวนะครับ แผนนี้เลยนะครับ ที่ราคากำลังปรับตัวลงมาเนาะ เจ็ดสิบแปดจุดสองหก นะครับ เดี๋ยว set alert ราคาไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน time frame day ก่อนนะครับ ใน time frame day แท่งเมื่อวานปิดแดงนะครับ แบบนี้มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวย่อมา demand zone เนาะ ซึ่งปัจจุบันราคาก็มาถึง demand zone แล้วนะครับ และอย่างที่บอกเลยเมื่อวานที่เราวิเคราะห์กันว่า การที่เขาปิดแดงแบบนี้เขาปิดแดงโดยที่เขายังไม่มีสัญญาณการกลับตัว เพราะฉะนั้นนะครับเรายังคงมองหน้า buy ได้เปรียบเนาะตามเทรนนะครับ ตามเทรนหน้า buy ยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่กรอบนี้จะเป็นกรอบราคาแรกที่เราจะ buy หนึ่งกรอบ และอีกหนึ่งกรอบราคานะครับที่เราจะรอ buy ก็คือตรงนี้นะครับ ทั้ง สองจุดนี้ไหมจะบอกเลยว่าเราจะเล่น ระยะเล่นหนึ่ง pip เท่ากันนะครับ ระยะเล่นหนึ่ง pip เท่ากันเนาะสำหรับน้ำมันนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ยังคงรอแผนเดิมนะครับ ยังคงเทรดหน้าเทรดเดิมนะครับ ที่ เรามองว่าหน้าเทรด buy ได้เปรียบ เราก็จะยังคงรออยู่จุดเดิมเลยนะครับ และตอนนี้ราคากำลังปรับตัวมาถึงแล้วด้วยนะครับ ถ้าเข้า เจ็ดสิบแปดจุดสองเจ็ด นะครับ เรา เอส แอล ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ที พี เจ็ดสิบเก้าจุดสองเจ็ด เนาะนะครับ เดี๋ยวขอส่ง Telegram แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้มีแผนประมาณนี้เลยนะครับ แผนเดียวนะครับ แผนเดียวในดวงใจนะครับ ขอดู เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า ตอนนี้เกิดสัญญาณ bullish classic divergence แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารออีกหัวนึงก็ได้เนาะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาอีกหัวนึง อาจจะติดตรงนี้ ปรับตัวลงมาอีกหัวนึงนะครับ แล้วเกิด คิว เอ็ม buy เนาะ แล้วก็ปรับตัวย่อขึ้นไปนะครับ โครงสร้างของ time frame เอ็ม สิบห้า วันนี้จะประมาณนี้นะครับ ที่เราจะรอพิจารณาเข้าเทรด buy กันเนาะนะครับ โอเคนะครับ วันนี้น้ำมันก็แผนประมาณนี้นะครับ รอ buy เป็นหลักเนาะ ไม่ควรหลุดนะครับ ไม่ควรหลุด สอง โซนที่ไม่ให้ราคาไว้นะครับ ถ้าหลุดนะครับ เรามองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงลึกกว่าเดิมเนาะ เราอาจจะได้เทรดหน้า sell เพื่อลงไปรอ buy ต่อครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ รักและสนุกในการเทรดนะครับ แล้วก็วางแผนอันไหนไว้นะครับ เข้าเทรดด้วยการคำนวณ Money Management ด้วยนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พอร์ตเราเติบโตเนาะนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เปิดกราฟทองคำเท่ากับเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะ สามารถมาพบกันได้วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนะคะ เทรดสด สาม วันเต็มๆ พร้อมเรียนเทคนิคเทรดทองนะคะ คุณจะมีอาวุธในการเทรดทอง ติดเครื่องมือเทคนิคในการเทรดทอง มาพบกันค่ะ สาม วัน สาม คืนนะคะ ที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตค่ะ